เอาละครับผมก็วันนี้เราอยู่ใน map ของ Criminality นั่นเองนะครับ ใน map นี้ผมได้มีคนในคอมเมนต์เขาแนะนำมานะ เหมือนมันจะมีโหมดอยู่สามโหมดปะเหมือนผมเห็นมันมีเขียนว่า Casual Standard แล้วก็ Infection เหมือนตอนนี้ผมเห็นว่าโหมดของ Infection นะครับผมตอนนี้คือคนเล่นน้อยนะครับ หมายถึงว่าห้องนะ ห้องมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด Casual เนี่ย โอ้โห ห้องเล่นเยอะมากเลยอะโหมด Standard ก็พอๆกับโหมดของ Infection เลยอะงั้นเดี๋ยวผมลองเล่นเป็นโหมด Casual ก่อนแล้วกันนะ เริ่มแล้วเหรอเออ cutscene เหรออ๋อไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวว่า cutscene จากจะลองมาเล่นแล้วจะรออะไรอะไปลุยกันเลย ในเมื่อเราอุ๊ยมีคน feel คล้ายๆกับเกม เอ อาร์ ทู เลยอะเอ่อย่อกด C เหรอ X อะ Z อะหมอบไม่ได้ได้แค่ย่อ นี่ตู้อะไรอะให้กด E ได้ด้วย สิบสองนาทีถึงจะมากดได้ เฮ้ย นี่ป่ะที่เขาบอกว่าให้เรามาซื้อของกับคนนี้ ขอดูหน่อยดิ game pass โอ้โหเราไม่มีสักบาทเลย เราไม่มีเงินสักบาทเลย เฮ้ย เหมือนมันฆ่ากันว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันกำลังฆ่ากันอยู่เลยวู้ฮู้ I am runner ว้าวมากันสองคนเลยวู้ฮู้ปิดประตูปิดประตู จุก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 เฮ้ยมาตามมามาตามมาเย็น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 แอบนี่ไว้สวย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 มันขึ้นมันขึ้น เราหาที่แอบเราหาที่แอบอุ้ยเกือบไปรอดเหมือนแขนซ้ายกับหน้าอกเราเจ็บว่ะ มันเป็นเกมเอาชีวิตรอดแน่เลยอ่ะ ดูดิ มันลบล้างค่าฟันกันเลยอ่ะ ออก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 แล้วไปละไปละไปละไม่อยู่แล้วจู้ปิดประตูให้ด้วย เป็นเด็กดีมีมารยาท เราต้องหาเงินว่ะ มันต้องหาพวกโต๊ะแคชเชียร์ดิ แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ แล้วก็ไปซื้อกับไอ้ scrap อ่ะ อันนี้ไม่ได้อะถีบได้ปะไม่ได้อีกห้องล็อกว่ะ คือตอนนี้เหมือนมันให้เราฟาร์มแน่เลย โอ้โห มีคนเยอะเลยดูดิตรงนั้นน่ะ เปิดไม่ได้เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเก็บอะไรอยู่อะไปเช็คไปเช็คไปเช็ค What the fuck <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย เอามีคนตายเอ้ยมีตังค์มีตังค์ขอตังค์ขอตังค์หน่อยครับสามสิบเหรียญ thank you สามสิบเหรียญก็ยังดีตอนนี้เรามีตังค์แล้ว <laughs> ได้จากศพได้มาสามสิบเหรียญเราสามารถซื้อมีดได้นี่มีดมันราคาสิบเหรียญปะ เกือบตุยลงมาเจออะไรอ่ะสายไฟเหรอสายไฟทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ยเหมือนถุงขยะพวกนี้มันเป็นของ loot ปะอ๋อ มันเป็นการ loot ของอะนี่ได้ได้อาวุธมาแล้วเป็นประแจปะอ่า ได้อาวุธมาแล้วเป็นประแจอันนี้คือหัวกะโหลกมันให้เราสามารถไปขายกับ dealer ได้แล้วคุณจะได้รับเงินอันนี้ก็เหมือนกันไอ้สองอย่างนี้คือขายกับ dealer ถึงจะได้ตังค์โอเคเข้าใจแล้วแต่คือตอนนี้ เราต้องหาวิธีรักษาตัวเองให้หายก่อนห้องมันใหญ่จังอะโอ้โห ท่อระบายน้ำไม่อย่างกว้าง เขาวงกตปะนี่ ใหญ่มากอ่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะฮึบ ปืนเหรอ ไม่ได้ item slot คุณเต็มแล้วเราจะเคลียร์ยังไงอ่ะตัว G ป่ะ H I อ่ะ เปิดกระเป๋าไม่ได้ฮะเออช่างมันเถอะ แต่นี้เราได้ปาแจมาแล้ว เฮ้ยข้างล่างมีคนยืนอยู่เป็นไอ้นี่ป่ะเป็น scrap ป่ะ สวัสดีครับ เออเรามีเรามีของมาขายอ่ะขายสายไฟจะได้รับแปดสิบเหรียญเอาไปเลย แล้วก็ไอ้นี่สามร้อยเหรียญ แล้วก็สามารถซื้ออาวุธได้แล้วดิน่าจะเป็นปืนพกก่อนบาเลต้ามาเอาบาเลต้ามาก่อนเลย ซื้อเลยแล้วกัน อืม มีอยู่สามสิบหกนัดใช่ป่ะโอเคเราต้องใช้อย่างประหยัดห้ามใช้พร่ำเพรื่อแน่เลย แต่อย่างน้อยเราได้รู้แล้วว่าวิธีการหาเงินมันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีถัง ลงลงนี้ได้ฮึบได้เป็นอะไรอ่ะปาเจเฮ้ยปาเจไปขายได้ แชลงกับปาเจอะไรมันดีกว่าวะกด F เพื่อคลิกอ๋อ ปาเจเอาเอาไว้เปิดประตูได้ อันนี้ก็เปิดประตูได้เหมือนกันผมมองว่าปาเจมันไอ้นี่น้อยกว่าว่ะปาเจคุณสมบัติน้อยกว่าเราขายดีกว่า โอเคตอนนี้มันผมเข้าใจแล้วว่าถ้าเราฟาร์มอะไรมาแล้วเราอยากได้ปืนอยากได้อะไรเงี้ย เราต้องมีตังค์เราไปซื้อกับของพวกกับเอ่อพวก scrap อะดิแล้วของพวกนี้เอาไว้ติดตัวเราไว้ป้องกันตัวเว้ย มันเลยมันเขาเรียกว่ามันเลยมีให้หาไอ้พวกอะไรนะตู้ เอ ที เอ็ม อะไรพวกนั้นอะ ไอ้ ตู้พนักงานแคชเชียร์ไอ้พวกตู้เซฟอะที่มันบอกว่าให้ให้เราหาเออ อันนี้แหละผมเข้าใจแล้วคือให้มา เพื่อที่จะได้มาซื้อของเฮ้ยตอนนี้มีของว่ะดูหน่อยดิ ได้อะไรได้อะไรระเบิดเหรอคุณสามารถขายได้เอ้ยอันนี้ขายได้อีกแล้วว่ะเราเตรียมป้องกันตัวเลยผมรู้สึกได้เลยว่าข้างบนน่าจะมีการปะทะเกิดขึ้น ถ้าเราถือปืนผมว่าเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งน่าจะโอเคกว่าวะ อืม อืมอืมอืมเข้าใจอารมณ์คนมีปืนละ จะไปไหนล่ะพี่ชาย มานี่ ผมอยากได้ของจากพี่ชายจังเลย โอ้โหเข้าใจแล้วแล้วเราก็ต้อง finish เขาใช่ไหมกด F เหรออืมเรียบร้อย <laughs> โบวายมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะดิขอโทษนะเพื่อนเราต้องทำเออกด E เปิดไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้ไปต้องไปข้างหลังอ่ะถ้างั้นอ่ะเนี่ยด้านหลังเรามาแล้วเรามาแล้วมีคนงัดแล้วยังมีคนงัดแล้วอ่ะแต่ตังค์เมื่อกี้เขาไม่ drop เลยนะเฮ้ยแต่ตอนนี้มีของมาดูหน่อยดิฮึบเป็นอะไรอ่ะเป็นขวดน้ำยาเก็บหน่อยละกันโอเคเอาไปขายได้ครับ
Hello guys.
มานี่พี่ชายไปไหนห้านัดหกนัดไม่ตายเหรอหกเม็ดเลยนะมานี่อืมเบิร์ดกระโหลกแล้วเอาตังค์เขามาเหมือนมีปืนแล้วเราเป็นพระเจ้าเลยว่ะเอาจริงแต่ผมว่าตอนนี้ผมอยากเอาของไปขายมากเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวเลอร์เราอยู่ไหนอุ้ยดีได้เจ็บไม่เยอะตัวนี้มีตังค์ยี่สิบห้าเหรียญหนุบหนับอร่อยเหาะไม่มีคนนะโอเคเอ้ยมีคนตรงนู้นอืมอืมอืมไปไหนล่ะครับพี่น้อง อา เอฟ เค นี่ไงนายสินะที่เป็นไอ้ตายแล้วอดเลยเข้าใจความรู้สึกคนเล่นเกมนี้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเลิกอยู่พอดีเอา inventory ของเราไปเลยเออนี่เลยขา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 ยครับขายขายขายไม่ได้เหรออ๋อเราอยู่ในโหมดต่อสู้อยู่เหรองั้นซื้อกระสุนเพิ่มนะทางนั้นอ่ะเออโอเคซื้อกระสุนเพิ่มแล้วกันครับทางนั้นแล้วก็ของทำไมมันถึงขายไม่ได้มันบอกว่าเราอยู่ในโหมดการต่อสู้เหรออ๋อได้แล้วโอเคตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามร้อยเหรียญละเฮ้ยตอนนั้นมีคนมีคนมีคนตรงนี้ทางตันเราจำได้จะออกไปหลังร้านเหรอออกไม่ได้ทางตันทางมาตันแล้วพี่น้องหุ้ยปืนใหญ่เหรอเรามีปืนใหญ่แล้วเราซ่อนเหรอมานี่มีปืนใหญ่แล้วเราซ่อนเหรอขอตังค์เลยแล้วกันนะตังค์ของนายนะฉันขอแล้วกันหุ้ยมีเสียงคนฟันกันโอ้ตอนนั้นกลุ่มใหญ่เลยว่ะตอนนั้นกลุ่มใหญ่เกินหนีละเหมือนตอนนั้นเขาจับกลุ่มกันเลยอะเรามีโอกาสตายสูงมากเลยครับเหมือนตอนนี้ว่าเราของเราค่อนข้างที่จะพอมานะมีทั้งปืนแล้วก็เงินแต่เราไม่รู้ว่าตอนเราตายเนี่ยเงินเราจะหายทั้งหมดเลยไหมเพราะว่านี่ก็เก็บไว้สามร้อยเหรียญอยู่เหมือนผมได้ยินเสียงปืนแป๊บนึงนะขอเช็คตู้ก่อนเรางัดได้ปะเรามีชะแลงนี่เรางัดตู้ได้ไหมนี่ไงอ๋อเราเคลมได้เลย level up ด้วยแล้วก็ได้มาอีกห้าร้อยเหรียญโอเคเข้าใจแล้วตู้พวกนี้มันจะให้เลเวลเราใช่ปะเหมือนจะมีเวลานับอยู่ด้านซ้ายอะโมเทลนี้มันมีอะไรอะโมเทลอะเหมือนเราได้ยินเสียงปืนนะ น่าจะตายแล้วนี่เมื่อกี้น่าอยู่บริเวณนั้นเว้ยผมว่ามันน่าน่าน่ายังอยู่เขาไม่น่าออกไปไหนได้ไกลเอาจริง อืม ตายซะอืมเรียบร้อยเอาตังของนายมาให้เราโอ้โหยี่สิบเจ็ดเหรียญแต่ว่าคนเมื่อกี้เขาน่าจะออกไปทางข้างหลังแน่เลยครับเกิดมาต้องโดนเกิดมาต้องโดน อ้าวออกไปเลยแม่ง เหมือนรู้ตัวเองจะโดนนะดิเรามีของเรามีอำนาจอะตอนเนี้ยตอนนั้นมันผมเห็น scav ครับมันจะมีแสงอะเหมือนจะมี scav อยู่ปะผมว่าจะใช่นะ refill มาเลยเรา refill ปืนเรามาเลย อืม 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 อือ อุ้ยโดนลูกซอง ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่มาวะ เก่งเหรอ ลูกซองแล้วไงอ่ะ หึ ไปเราเลยเราเรามีโอกาสลุกอยู่เรามีโอกาสลุกอยู่ ต้องให้ดาวมาเต็มเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟื้นทันปะฟื้นทันปะ ขอละขอละขอละยังไม่ตายก็ดูอิน แม่ง